ีไม้สูงคามแล้วค่ะแต่มาเฮ็ดเทปโปกอุ๊บในขนมเคร้งก็มีผักหมี่หมักผิดผักขอเฮ็ดปกี่ค่ะมะกเคือส้มในค่ะใส่ผักขอมักผิดโลงกว่าค่ะพี่น้องขอใส่น้ำมันผักหมี่ตามกวาดแห้งกั้มค่ะมีมีอิฐในค่ะหมักเครื่อส้มในค่ะพี่น้องขอค่ะหมักส้มข้นด่าข้นมาใส่เกลือค่ะเกลือแล้วก็ผงปลาในค่ะ ของปลาเยี่ยวก็กำลังสุดทนเเนวนะคะคนกับคนเมาเฮ็ดปุ่งแสวค่ะเหมนท่านพี่นนะ้องเขมื่อกี้เนี่ยเฮปปกงแสวปีกฟ้าเขึ้นมาเปิดทางแทงอ้าวจำเดงสุกเยี่ยวยค่ะแน่กำลังได้ใส่พักอยู่พักกี้สุกเยี่ยวค่ะพี่น้องเขาเพราะสัวก็ตักขึ้นมากินใหม่สุข่ะสวัสดีค่ะแม่นนก็มาท่ก,กันแท่งค่ะพี่น้องเขาแม่ค่ะมีกับเขาเฮ็ดปุ่ อุบจานเขาน้าในคะองกอปุบปุบปพะน้องขอคะ่ะให้ปุกเนื้อก็คากินยานาะนะคะกาสีเนื้อเสียปลาค่ะพะพน้องขอหมกผิดของค่ใส่มกผิดน้่ยมันป๋วหวานก้นตีก็ก,กินหมกผิดเนาะพะพน้องขอมาค่ะเอาจานกินะนะคะเนาะใหดปุกคะนะ่ะหปุกไน,นกี่เป็นกูเป็นกูกีได้เลก็มีคะ่ะ ไม,ไ,มไม่แตก่ก๋วยก๋ยแล้วก็ค้างยางไหก็แล้วี่น้องกินค่ะมาจ้าก,กินเข้ากับเห็ดปลวกนะคะผัดเห็ดปลวกนะคะหืมเยงม่ขุดขุด khỏi bàn luôn chuyển ký nha và nào bên ông bó xu lấy chị Hmm, ini. หยุ่จะ้าหน่อยกูใ hmm. ห้ปค้างมันขึ้ขึ้นอีก

อร่อยแซ่บหวานทดเพื่อนว่าเป็นไตโรเลว <c oughs> 语音呢？

เขากระมังซมุดเก็บก็กินห้อยเห็บปกอุอ้บไปพี่น้องครับปลกอุ้บนีอะไรคะมีม่เลย็วานี่นในไงปลากันนาะ นี่ก็พ่กกัะหน่กันค่ะไว้ทบกันแทงคลิปนาคันน์ใหม่สูงค่ะพี่น้องของคาใหม่สูงค่ะสวัสดีค่ะ